พีค ภัทรศยามีแพลนแต่งงานฝันอยากมีลูกพร้อมแชร์มุมมองดราม่าคนบันเทิงเลิกกันสนั่นโซเชียล เบิ้ลแอมสัปดาห์นี้พบกับพีค ภัทรศยามาเล่าถึงเส้นทางการเป็นนักร้อง ฝันเกือบพัง จากเด็กที่ถูกห้ามร้องเพลง สู่วันที่มีซิงเกิลของตัวเองโดยล่าสุดมีซิงเกิลเพลงใหม่ชื่อ อวยพรพร้อมแชร์มุมมองความรักในวงการบันเทิง เลิกกันสนั่นโซเชียล ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงพีคอวยพรค่ะ เป็นแนวบรรยากาศดีๆ สนุกสนานแนวเพลงป๊อป เนื้อหาเป็นการอวยพรขอให้เธอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คืออยากให้มีคำว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ในนี้ ให้ร่ำรวยมีเงินกินเงินใช้ในนี้ มีท่าเต้นด้วย คืออยากทำเพลงอวยพรให้คนฟัง เหมือนเฉลิมฉลอง คือเวลาเราเฉลิมฉลองกัน เราอวยพรกัน มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใช่ไหม แบบเป็นฟีละชนแก้วถ้าเกิดว่าเธอ drink ก็ขอให้สุขภาพดีปลอดภัย ตั้งใจทำมากๆ ฟินมากๆ ตอนนี้ก็ออกแล้วไปดูใน YouTube ได้ มีคนเคยคิดและบอกไหมว่าถ้าโตขึ้นไปอย่าร้องเพลงนะ พีค หัวเราะ ไม่มีเลยมีแต่คนผลักดันอยากให้เข้าวงการ มารักการร้องเพลงตอนไหน พีค ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเล่นออส สายลับจับบ้านเล็ก เคยเล่าให้ใครฟังไหมตอนนั้น พีคตอนแรกยังไม่มีใครฟังไงก็เลยยังไม่มีใครรู้จริงๆก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงอยากเป็นนักร้องนะกว่าจะขึ้นมาจากจุดนั้นมาถึงวันนี้เราภูมิใจนะ ได้ข่าวว่าคุณมีความฝันในการร้องเพลงก็จริง แต่พ่อไม่ชอบให้ร้องเพลงเลยเพราะอะไร พีค คือคนที่ได้ยินพีคร้องเพลงก่อนที่จะเป็นคนอื่นคือปะป๊า ตอนนั้นไปงานวันเกิดเพื่อนปะป๊าค่ะ แล้วปะป๊าเขาก็คงไม่เคยได้ยินพี โคแบบร้องเพลงในที่สาธารณะเท่าไหร่ วันนั้นก็ร้องในวันเกิดเพื่อนปะป๊า พอร้องเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าทีหลังไม่ต้องร้องนะลูก ร้องเพี้ยน เขาเป็นคนพูดตรงไงแต่ว่าพูดกับพีคนะเขาพูดจริง หลังจากนั้นก็มีไปเรียนบ้างปะป๊าก็พาไปเรียน2ครั้งแล้วเรารู้สึกเหมือนตามเพื่อนคนอื่นไม่ทันค่ะ ตอนนั้นอายุ 13-14 มั้งจำไม่ได้เราเป็นเสียงสไตล์นี้เลยตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเวลาสอนอะไรเราไม่เข้าใจ แล้วตอนนั้นก็ดันได้เป็นนักแสดงก่อน อยู่ในวงการมานานทำทุกอย่างมามากมายปัจจุบันนิยามความรักเป็นยังไง พีค ความรักของพีคคืออยากจะดูแลคนที่รักให้ดีที่สุดให้เขามีความสุขที่สุดอยากดูแลให้เขาอยู่กับเราไปนานๆให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าเราแฮปปี้ก็จะมีแต่แบบสิ่งดีๆ เห็นข่าวแบบมีคนเลิกกันในวงการบันเทิงแล้วมีความคิดเห็นยังไง พีค เราไม่รู้กับเรื่องของคนสองคนหรอกว่าเขาเลิกเพราะอะไรอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราคิดว่าเวลาคนเราเลิกกันคงไม่มีใครอยากจะให้ความสัมพันธ์มันจบหรอกแต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาซึ่งเราไม่รู้ไง ตอนนี้มีแฟนแล้วเคยมีวางแผนจะแต่งงานไหม พีคมีค่ะ อยากมีลูกไหม พีคอยากมีลูกค่ะ เห็นโทรศัพท์เขียนคำว่าสติคือทำไมต้องตั้งคำว่าสติกับสตางค์ไว้ในหน้าจอโทรศัพท์ พีคเพราะว่าตอนเด็กๆเราชอบซ่าชอบแบบสติหายบ่อยจะเตือนตัวเองอะไรที่ทำให้เราแบบเห็นตลอดเราถือโทรศัพท์ใช่ไหม แต่ตอนนี้มีมากแล้วแต่เด็กๆอาจจะไม่ได้มีมากเท่านี้ในบางครั้ง คือถ้าเกิดมีสติก็ต้องมีสตางค์ด้วย